ค่ะ ตอนนี้มาดูจุดชมนกนางนวลนะ นะคะ บนที่เป็นไม้ปักอยู่สูงๆเห็นไหมคะ ข้างบนจะมีนกตัวเล็กๆ นั่นคือนกนางนวล เป็นจุดชมนกที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันจะมีชมนกชมควายอาบน้ำ ควายดำน้ำแล้วก็มีนกนางนวล นี่นกนางนวลใกล้ๆ อู้ยไปแล้วค่ะ นั่นไง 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 นั่นไงชมนกนางนวล แล้วเขาก็จะพาเราไปชมควายต่อ สะพานที่เราเห็นข้างบนนะคะ สีฟ้านั่นเป็นสะพานเฉลิมพระเกียรติเชื่อมระหว่างพัทลุงกับสงขลา ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นจังหวัดสงขลา ด้านขวามือนี่จะเป็นพัทลุงนะคะ คุณลุงก็บอกว่ายาวหกกิโลเมตร อืม ใช่ และนี่เขาจะพาเราไปดูควายดำน้ำกันต่อ นกนางนวลก็มีอยู่ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าพอมาฟากนี้เราจะเห็นเป็นต้นกกเสียมากกว่านะ ไม่ ไม่เห็นเป็นในนี้ละ ไม่เห็นเป็นดอกบัวแล้วค่ะ ไม่มีเป็นดอกบัวแล้วจะเป็นต้นกก อืม ใช่ มันก็เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจ เด็กๆ แล้วก็พวกเราด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าคุ้มค่ากับการตัดสินใจที่จะลงเรือมา นะ แดดร้อนคะ นู่นในควายไกลๆ
นู่นมันควาย
อ๋อ ควายไกลๆ แต่ไกลมากมองไม่เห็นควาย เอาเห็นท้องฟ้ามาก ท้องฟ้าสวยมาก <laughs> เป็นคนที่ชอบท้องฟ้าชอบทะเลชอบ อ๋อ นี่มาทางนี้ มันจะตอนแรกที่เห็นฟากนู้นจะไม่เห็นว่าสะพานเรากว้างนะนะคะ หกกิโลเมตรอะสะพานใช่ไหม อืม ยาวมาก โอ้ ที่นี่มีอะไรที่กว้างๆยาวๆกันเยอะ <laughs> เออ มีแต่ต้นเนี้ยค่ะ ช่วงนี้มันไม่มีต้นดอกบัวแล้ว เรามาจะมาดูควายกัน ถ้าโชคดีไปได้ คุณลุงบอกว่าถ้าเกิดว่ามาช่วงน้ำมันจะลงอ่ะ มันก็จะไปไม่ได้อะนะคะ จะไม่เห็น อืม แต่เห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูทางสะพานของเอกชัยก็จะได้เห็นควายน้ำเหมือนกันนะคะ จะอยู่จุดตรงนั้น ทีนี้ถ้ามา ถ้ามาทางเรือบางทีก็จะเสี่ยงกับน้ำลดแล้วเรือมาไม่ได้ อันนี้คุณลุงก็เขาอุตส่าห์ว้าเขาบอกว่าถ้าเรือติดช่วยๆเข็น
เรือติดก็เลน
เรือติดก็เลน <laughs> เรือจะติดหรือเปล่า
ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดค่ะ
ก็สะพานกลับแล้ว
เรือไม่ติด ติดตรงนี้ ถ้าติดติดตรงนี้เหรอ
ฮะ
ถ้าเรือติดติดตรงนี้เหรอ
ไปไหนไม่ได้
ใช่
น้ำแห้ง
น้ำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแรงใช่ไหม แต่ตอนนี้คุณลงเขากลัวว่าเลยจะติดแต่เขาก็พยายามพาเราไป เพื่อจะดู
อยากจะ
ควายน้ำนะคะ ควายเล่นน้ำ <laughs> นั่นนะสะพานอันนี้ฝั่งนี้เป็นของเอ่อสงขลาและนะคะฝั่งนี้พัทลุง น่ะฝั่งนี้พัทลุงเห็นปะ
วันนี้พาไปดูวัวกิน
ลุงเขาก็พยายามนะ คนที่เขาจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเขาก็พยายามที่จะ บริการนักท่องเที่ยวนะคะมีอะไรให้ดูแบบแปลกๆอยู่ เออเด็กบางคนก็ไม่เห็นจริงนะความคำว่าควายอยู่ในน้ำ
ว่า
บางคนควายตัวเป็นๆเขายังไม่เห็นกันเลยใช่ไหมคะ
ห้ามมือ
อืมใช่
ที่ผัวที่ก็ใหญ่แล้ว
นี่มามีแต่ต้นไอ้นี่แล้วค่ะ
ไม่ใช่
ไหน
นั่นน่ะควายเยอะแยะแล้วป้า
อ้าวคราวนี้ ไม่มีไม่รู้จะมีโอกาสได้เห็นชัดๆหรือเปล่าเนาะ มันจะเห็นไกลๆอยู่ฝั่งเนี้ยค่ะมีควายเขาอยู่ในน้ำ ลุงแล้วเขาเลี้ยงในน้ำเหรอควายเนี่ย
ควายมาดำน้ำได้
<laughs> ใครจะเรียนดำน้ำมาให้ควายสอนได้นะเพราะควาย <laughs> เพราะควายมันดำน้ำได้เห็นไหมครับตรงนู้นเห็นไหมเนิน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 นั่นน่ะควายอยู่เป็น
นั่นไงคะ
จะเป็นฝูงฝูง
ควายน้องควาย
อันนี้ชาวบ้านเลี้ยงหรือว่าโครงการเขาเลี้ยงอะ
ชาวบ้านเลี้ยง
ฮะ
ชาวบ้านเลี้ยง
ชาวบ้านเลี้ยงไม่ใช่โครงการเขาเลี้ยง
จับนั้นนั้น
เห็นไหมคะนู่นน่ะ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 ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
มีแต่เขาเยอะภาพค่ะ
อ่า มีแต่เขาสูงมากควายดำน้ำ ควายลงกินหญ้าในน้ำเขาเลี้ยงควายอยู่ในน้ำเดี๋ยวคุณลุงเขาจะ
เขาจะกลับได้ยัง
ใจดี พาเราเข้าไปเนี่ยเสร็จนี้ก็จะกลับแล้ว
เนี่ยก็กลับ
มีควายเผือกด้วยนั่นไง
ดำน้ำเร็วตัวนู้นดำน้ำ
เห็นไหมคะนี่ตรงนี้ไฟเผือกขาวจั่วนั่นน่ะ
บอกมาลูก ใกล้ๆเลยลูก
เอา นั่นไง ตอนนี้
มา
ได้เห็นสมใจนึกโอ้ยสวัสดีคุณควาย
เอือ
ตัวนี้ควายเผือกมั้งตัวขาวมาก ตัวเนี้ย
โอ้ย
ควายเผือกแล้วมันก็คุ้นมากนี่อันนี้เห็นไหมคะ ควายเผือกตัวนั้นอะลองไปดำน้ำแล้วเห็นไหมบอกว่าใครใครดำน้ำไม่เป็นมาที่นี่ได้นะควายเขาจะสอน <laughs> ควายเขาจะสอนให้เราดำน้ำได้ด้วยเห็นไหมคะ อืม เนอะ ก็ไม่ผูกอะไรอันนี้เป็นควายของชาวบ้านเหรอคะลุง อ๋อควายชาวบ้านด้วยไม่ใช่ควายโครงการที่เขาเลี้ยงอะไร อยู่ในนี้เป็นฝูงนอนนิ่งเลยคุ้นมากแสดงว่าแสดงว่าเขาเจอพวกเรามากเขาเขาคงงง ว่าคนบ้าแล้วเขาเป็นดาราถ่ายรูปกับดาราไหม โอ้ยถ่ายรูปกับดาราหรือเปล่า
มันเละตา
นี่ดาราถ่ายรูปกับดารามา
เจนนี่ยังแพ้เลย
โอเคนะคะ เห็นกันแล้วนะ นี่นะ อยู่นี่แล้วก็นี่ แล้วก็นี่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 นั่งเรือมา ต้องนั่งเรือมาถึงจะเห็นนะ คำว่าควายน้ำเนี่ยค่ะ ต้องต้องนั่งเรือมา ถึงจะเห็นกันนะคะ
โอ้โห
อืมค่ะ
นกเอี้ยงมันนั้นขวดเท่าขวดกินข้าวนกเอี้ยง
อะไรนะ
จับควาย
อ๋อ
เอาไปนึ่งกิน
ได้ได้เป็นฝูงเห็นไหมคะ อยู่กันเป็นฝูงเลยนั่นไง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 
แม่ไม่ทำให้กินก็เลยไม่กิน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
แม่ไม่กินเนื้อควายยืนดีๆนะ
เออ ปกติเราเคยเห็นแต่ควายเขาอยู่ในนาใช่ไหมคะ
ทางนี้ก็ชอบแต่ทางบ้านเรา
อืม ไม่มีสสังเกตนะ ที่จมูกเขาจะไม่มีการผูกไว้เห็นไหมเพราะอ่า สบายเลยคันนี้ไม่มีแล้ว ควายพวกเนี้ยเป็นควายอายุสองพันสิบแปดเขาไม่มีการสนตะพายกันแล้ว <laughs> ใครว่าควายโง่ไม่ใช่นะ ดูนะเขาทำเป็นอ่ะว่าดำน้ำเป็นถามว่าเราดำน้ำเป็นปะไม่เป็น
เป็น
อ่ะดำเป็นเหรอมีนกด้วยเห็นไหมคะ แต่ว่าคันนี้ไม่ใช่นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเท่านะ ควายไม่เท่า
แต่เป็นนกกระยางค่ะ
เป็นนกกระยางค่ะ ไม่ใช่นกเอี้ยงนะ นั่นสบายดี ค่ะ
กลางคืนมันจะนอนแบบนี้
อ่า
อ่าคือถ้าว่าเวลาน้ำน้ำใหญ่นะมันมีกอกนะแล้วกอกก็อยู่
อ๋อ
กอกนะ เต็มไม้
อันนี้เขาเรียกหนึ่งฝูง
อาจารย์ครับ
อืม
เต็มไม้ทุ่ง
แล้วมีตรงอื่นอีกไหมคะลุง
กอกมีสังกาไหม
ตรงนี้เขาอนุญาตให้เลี้ยง อืม
ต้นไม้สูงหยอมนั้นนะแม่
อืม โอเค ได้เจอกันแล้วนะคะ ควายน้ำบ๊ายบาย